อ่ะแม่
ค่ะ
พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์แล้ว จะรีบเปิดตัวไหมหรือว่าจะรอเปิดพรุ่งนี้เลยทีเดียว
ต้องโทษพ่อกับแม่เนี่ยเลยค่ะ
โอ้โห
ก็สัญญาว่าจะหาให้นี่ดูดีจนแบบจะพรุ่งนี้อยู่แล้วอะ
นี่เดี๋ยวก่อนคือหาให้เนี่ย
ค่ะ
แล้วเอาเหรอ
เออมาตรฐานสูงหรือเปล่ามาตรฐานสูงหรือเปล่า
ก็เลยไม่หา
ก็ลำบากอะแต่อีกอย่างนึงกลัวเหมือนกับสาวคนที่จะมาในรายการเราเนี่ยแหละ
อุ๊ยมีเพื่อนเหรอคะ
คือคนนี้ status เขาแปลกเขาบอกเขาเลิกกับแฟนไปแล้วแต่ก็ยังมีคนเห็นว่าเขาไปเดินอยู่ด้วยกัน
มีเหรอมีเพื่อนโสดเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวนี้ขอไปคุยเขาหน่อยฮะน้องปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับ
ดีค่ะ
วันนี้เคลียร์หน่อยนะ พรุ่งนี้วาเลนไทน์
เข้าเลยเหรอคะพี่หนุ่ม
เข้าเลยเอาชัดๆเลยพรุ่งนี้วาเลนไทน์มีนัดหรือยังจะพาใครไปไหนอะไรยังไง
ยังไม่ได้ plan เลยค่ะพี่หนุ่ม
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แล้วลึกๆมีไหมที่แบบฉันจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะแบบมีแบบน่ารักน่ารักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องรอของพี่แอฟก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงคุณไหม
ก็อาจจะแบบมีแบบน่ารักน่ารักเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องรอของพี่แอฟก่อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องรอของพี่แอฟก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงคุณไม้หน่อยตก